ตอนนั้นพ่อไม่เคยทำธุรกิจห้างเลย
ไม่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ยูเป็นคนเริ่มเหรอ
Yes
ตอนนั้นไอ้น่าจะ5 ขวบด้วยกันนะยูอายุเท่าไหร่ตอนที่ยูมาทำเดอะมอลล์
23แล้วก็เจ๊ง
เกิดอะไรขึ้น ผมว่าคนที่จะทำอะไรที่แบบพี่ได้เนี่ยมันต้องมีความกล้าและมันต้องมีความบ้า
เขาจบป.4 แล้วเขารู้พี่เรียนเก่งแล้วพี่ก็เป็นคนคล่องแต่พี่โคตรขี้อายเพราะพี่พูดไม่เป็นมีปมด้อยคือว่าเพื่อนพี่รวยหมดเลยพี่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
ตอนนั้นพี่รู้สึกว่ามันเป็นปมของชีวิตพี่ไหม
ใช่สิ เมื่อก่อนที่พ่อว่าทำอาบอบนวด
อืม
ลูกก็แบบว่าพ่อหนูไม่ชอบธุรกิจนี้หนูอายเขาอีกอาทิตย์หนึ่งขายหมดเลย มันมีช่วงหนึ่งที่พี่เสียใจมากที่สุดก็คือวันที่พี่พยายามทำทุกอย่างให้กับพ่อทำแล้วทำโปรเจกต์ไหนรู้ไหม พารากอนทำให้เขาเห็นเราก็บอกว่าพ่อชอบเลข9ใช่ไหมวันที่9ธันวาคมเราก็จะเปิดพารากอนก็ต้องเอาไปทั้งโลงศพวันที่9พร้อมน้ำตา วันที่9ธันวาคมก็ไม่เห็นพ่อของฉัน แล้วพ่อของฉันอยู่ตรงไหนฉันสร้างพารากอนมากับมือตั้งแต่นั้นมาพี่เลิกทำงานไปเลย2 ปี I'm broken heart ไม่ได้ทำไปเพื่อใคร
พี่แอลผมอยากรู้ว่าพี่แอลดูแลหน้าตัวยังไง
ฮะ
เนี่ยน้องพออยู่ดูเป็นคนที่ ไม่แก่
ฮะ
จริงๆตั้งแต่50เป็นต้นมาหน้าพี่เหมือนคงสภาพอ่ะ
เออนะ
มันพี่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรทำงาน
แล้วก็ไม่ได้แบบ
แล้วก็ไม่ได้นอน
ไม่ได้จิ้มไม่ต้องศัลยกรรมไม่
ไม่ได้ทำโบท็อกมาประมาณสัก2 ปีแล้วมั้ง
เพราะอะไร
ก็เพราะขี้เกียจทำไม่มีเวลาตั้งแต่โควิดไม่เคยไปทำเลย
ก็แล้วก็ปล่อยไปเลย
ก็อย่างเงี้ย
รู้จักพี่มาเนี่ยผมบอกเลยและอยากจะบอกทุกคนว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือ ทำงานทุกวัน7วันต่อสัปดาห์เกือบจะ24ชั่วโมง
โอเค
แล้วพี่ก็ตี 3พี่ก็ยังทำงานได้
นอน6 โมงแล้วตื่น6 โมง
พี่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมา
มันเป็นตั้งแต่เด็ก
ได้มาจากใครพ่อหรือแม่
พ่อบังคับ
พ่อบังคับ
ก็แม่ไม่มี กลับมาถึงวันแรก23พรุ่งนี้ไปเดินเซ็นทรัลบอกพ่อจะบ้าเหรอ หนูเรียนเภสัช ไม่ได้ต้องไปทำหมอเอ้าหนูจะทำไงหนูทำไม่เป็นจะบ้าเหรอหนูทำหมอไม่เป็นหนูจะเป็นมาดอนน่า หนูอยากเป็นมาดอนน่าอยากร้องเพลงอยู่เต้นระบำ
อ๋อนั่นคือฝันตอนเด็ก
เอาใครไม่อยากเป็นมาดอนน่าตอนนั้นเท่ดีนะมันเต้นระบำแล้วพี่ก็ชอบเต้นระบำ
พวก ก็เลยให้อยู่ไปที่เซ็นทรัล
ให้ไปเดินเซ็นทรัลทุกวัน
ไปดูอะไร
ก็ไปจดสิจ๊ะไปเริ่มเรียน
ว่าเขาทำอะไร
จดหมดเลยเพราะตอนนั้นความจำดีมาก จดทุกตัวทุกตัวทุกตัวแก้วจดนี่ห่างกันเท่าไหร่จนมันก็ถามอีนี่มาทำไมทุกวันบอกฉันมาทำ thesis ก็ดูมัน3แห่งดูไดมารูดูนี่แล้วก็ดูโรบินสันจบทุกวัน
เออ แต่ตอนนั้นคือเดอะมอลล์ยังไม่เกิดเนาะ
เกิดอะไรไม่เกิดอะไร
ยังไม่เกิดแล้วในหัวเราคิดว่าเราจะสามารถสร้างอะไรมาเทียบเคียงหรือดีกว่ายังไงตอนนั้น
ก็มันไม่รู้จะรู้อะไรล่ะก็มันไม่รู้มันก็คือหมูไม่กลัวน้ำร้อนไง
อืม
<laughs> ก็มันไม่รู้
เออ
ไปถึงก็ไปลอกเขาพ่อบอกเอาเข้ามารายงานฉันก็นั่งดูไอ้นี่เชลนี้ขายอะไรมีกี่แผนกเรียนรู้จักตัวเอง4 เดือน4 เดือน
และได้คำตอบว่า
ก็คือก็พอทำได้
เออ ตอนนั้นพ่อไม่เคยทำธุรกิจห้างเลย
ไม่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ยูเป็นคนเริ่มเหรอ
yes
ไอ้เข้าใจว่าพ่ออยู่สร้างเดอะมอลล์ไอ้ตรงรามคำแหงแล้วยูก็มาต่อยอด
no ไม่ใช่เขาสร้างออกแบบบันไดเลื่อนอะไรเลื่อนเสร็จหมดแล้วแต่ว่าข้างในไอต้องลงคอนเทนต์ไอต้องแบ่งห้องไอต้องเอา
ตอนนั้นไอ้น่าจะ5 ขวบด้วยกันนะยูอายุเท่าไหร่ตอนที่ยูมาทำเดอะมอลล์
23
23
yes
และต้องลงมาทำเดอะมอลล์
วันแรก
รามคำแหง
ไม่ใช่ ราชดำริ
อันนั้นคือที่แรกเหรอ
เอ๊ะ ราชดำริที่แรก
เอาไม่ใช่เดอะมอลล์รามคำแหงที่มีสวนสนุกนะ
ไม่ใช่อันนี้ราชดำริ
และราชดำริ
แล้วก็เจ๊งไปภายใน2 ปี3 ปี
เกิดอะไรขึ้น
ก็พ่อบอลทำไม่เป็นไงจ๊ะ
อืม
คือพ่อให้ออกแบบแบบที่จอดรถ อันเขาเรียกขับขึ้นไปก็ชนกันแล้วไปในเรื่องก็ออกผิดเพราะไม่เคยรู้เรื่องพ่อก็ทำไม่เป็นพ่อก็จบแค่ป.4 ทำอะไรเป็น
เออพ่อจบป
ให้เหรอ
.4
yes
อืม
my dad แล้วก็อยากจะทำเพราะเมื่อก่อนที่ทำอาบอบนวด
อืม
แล้วเสร็จแล้วลูกก็แบบว่า พ่อหนูไม่ชอบธุรกิจนี้มันอายเขาพ่อ
อืม
แล้วมีวันหนึ่งไปหาพ่อไปธุระพอเข้าไปปุ๊บ ไอ้เด็กบอกนี่เด็กใหม่เว้ยเด็กใหม่ <laughs> เด็กใหม่ขับรถตามพี่มาถึงที่บ้านบอกพ่อพ่อเมื่อคืนนี้มีคนขับรถตามหนูมาที่บ้านอีกอาทิตย์หนึ่งขายหมดเลย รักลูกสาว
โอ้
ลูกสาว5 คน
พี่คือคนที่
ที่หนึ่งแม่เสียตั้งแต่อายุ7 ขวบไม่ให้ไปไหนเลยจนวันนี้พี่ไม่แต่งงานกับพ่อ
จริงเหรอ
ก็จริงอะดิ
เคยจะแต่งไหม
โอ้ยเยอะแยะมีคนมาเต็มไปหมดเลยพ่อไม่ให้ทุกคน
ผมว่าคนที่จะทำอะไรที่แบบพี่ได้เนี่ยมันต้องมีความกล้าและมันต้องมีความบ้าสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้จาก The Mall เนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่า The Mall มัน basic ห้างเนาะ จาก The Mall มัน shift ออกไปเนี่ยตอนนั้น energy พี่เปลี่ยนไหม
คืออย่างนี้ พ่อพี่เนี่ยแม่เสียตั้งแต่อายุ ของพี่คือ6 ขวบ
ครับ
เขารักแม่พี่มาก
อืม
แต่พอเขามีพี่พี่คือทุกอย่างของเขาอะเป็นทุกอย่างของเขา
อืม
พ่อเรียนจบป.4 ก็เลยใช้พี่เป็นเหมือนตัวแทนเขาอะเขาจบป.4
อืม
แล้วเขารู้พี่เรียนเก่งแล้วพี่ก็เป็นคนคล่องแต่พี่โคตรขี้อายเพราะพี่พูดไม่เป็น เพราะพี่ มีปมด้อย คือว่าเพื่อนพี่รวยหมดเลย
พี่เรียนที่ไหน
มาแต่จ้ะ
และเพื่อนรวยหมดเลย
รวยหมดเลยค่ะมีเฟอร์มีทุกอย่างเลยพี่
แต่
ตอนนั้นแท็กซี่อยู่คนเดียวพี่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
แล้วพี่เข้ามาแต่ได้ไง
อ้าวก็มีคนฝากเข้าไปเป็นป้า
แต่ตอนนั้นอยู่ก็
ไม่มีเงิน
นั่งแท็กซี่
เนี่ยมีแท็กซี่แล้วพี่ก็ไม่ใช่แท็กซี่เข้า
แล้วก็ ตอนนั้นพี่รู้สึกว่ามันเป็นปมของชีวิตพี่ไหม
ใช่สิเขาทุกคนเขามีของสวยหมดมาสมัยก่อนมันหนาวนะ
อืม
เราก็มีเสื้อหนาวเพราะพ่อมีเวลาไปซื้อให้บอกวันนี้ฉันลืมเอามาฉันไม่มีจะใส่ แล้วจะทำบอกเขาไงว่าทำธุรกิจอะไร ธุรกิจอาบอบนวดพูดได้ไงอ่ะพูดไม่ได้พ่อธุรกิจนี้มันไม่ไหวนะพ่อหนูไม่ชอบ
อืม
มันอายเขาอะ
อืม
พ่อบอกลูกรู้ไหม ผู้หญิงเหล่านี้เขาต้องมาเพราะอะไร เขาได้เก็บข้าวเก็บนาอย่างมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเขาไปอย่างเงี้ย เขาเลี้ยงแม่เขาได้เขาเลี้ยงลูกเขาได้เขาส่งเรียนลูกไปเรียนเมืองนอกได้ ลูกรู้ไหม
อืม
ว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาต้องเสียสละเพื่อลูกเพื่อแม่เพื่อยายเขาลูกรู้จักปะ พ่อก็เสียสละให้ลูก
อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่พี่เสียใจมากที่สุด ก็คือวันที่พี่พยายามทำทุกอย่างให้กับพ่อ ที่พ่อเนี่ยสอนพี่หลายอย่างมากหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเป็น leader คุณต้องไม่เป็น follower เพราะว่าถ้าคุณเป็น follower คุณก็เป็น follower คุณต้องคิด out the box เพราะคุณวิ่งแข่งกับเขาตรงๆไม่ได้ เพราะคุณไม่มีทางวิ่งแข่งเขาได้เพราะคู่แข่งคุณคือใครคุณรู้อยู่แล้วเป็นกองทัพคุณก็ต้องวิ่งทางลัด คุณต้องหาช่อง คุณต้องรู้ทางหนีทีไล่ว่าคุณจะจบยังไงถ้าเกิดมันไม่ไปแล้ว think worst case scenario
อืม
อย่าลงทุนเลยที่มันเกินตัวอย่าโลภมากการเสียเปรียบคนดีกว่าการเอาเปรียบคน
อืม
เงินมีเท่าไหร่ก็ซื้อชื่อเสียงกลับมาไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามีความฉลาดหาเงินได้
อืม
It doesn't matter how rich you are you ซื้อ reputation back ไม่ได้
อืม
พี่ถึงไม่เคยต้องการที่จะทำให้อะไรที่ชื่อเสียงตัวเองเสีย
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาสอนมาเยอะ ทำแล้วทำโปรเจกต์ไหนรู้ไหม พารากอนทำให้เขาเห็น เราก็บอกว่าพ่อชอบเลข9ใช่ไหมพ่อไปผ่าตัดซะวันที่9พ่อออกมาเราจะสร้างบ้านให้พ่อเพราะพ่ออยู่บ้านเท่ารูหนูเนี่ยแต่พ่อสร้างทัชมาฮาลได้เพราะพ่อเล่นกลายเป็นแบบสร้างทัชมาฮาลได้อยู่เข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
แต่พ่ออยู่บ้านแค่นี้
อืม
เราก็เลยสร้างบ้านให้เขาอยู่วันที่9ธันวาคมเราก็จะเปิดพารากอน
อืม
วันที่9ตุลาคมพ่อจะอยู่บ้านใหม่ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปทั้งโลงศพวันที่9พร้อมน้ำตา วันที่9ธันวาคมก็ไม่เห็นพ่อของฉัน แล้วพ่อของฉันอยู่ตรงไหนฉันสร้างพารากอนมากับมือ ตั้งแต่พายลิงตั้งแต่ทุกอย่างติดต่อที่ดินทุกอย่างในนั้น เสร็จแล้วพ่อไม่ได้เห็น แต่พ่อคุณแปมเนี่ยอายุ90กว่า พ่อคุณแปมเป็นคนดีมากเป็นท่านประธาน
อืม
ท่านได้เห็นนะท่านยังกลุ้มใจอยู่เลยท่านจะได้เห็นไหม90กว่า
อืม
ท่านได้เห็น แต่พ่อพี่บุญไม่พอ ก็เลยไม่ได้เห็นแต่อย่างน้อย
ท่านเสียวันไหน
ก็วันที่2ตุลาคม7วันก็9วันที่9ก็เลยต้องพาศพท่านไปเข้าบ้าน เสร็จแล้วมันก็คือไปทั้งน้ำตาตั้งแต่นั้นมาพี่เลิกทำงานไปเลย2ปี I'm broken heart
2 ปี
2ปีไม่ทำงานเลยไม่รู้ทำไปเพื่อใคร
ก็พารากอนเปิดก็ให้มันรันไป
ก็ทำตอนนั้นคุณกบเขาอยู่
อืม
เขาก็ช่วยเพราะ I heart broken I ก็บอกแปมพี่ ขอเวลาพี่ก็ขอออกไปว่า พี่ไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรก็เสร็จแล้วมันเสร็จหมดแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วค่อยหยุดไป2 ปีไม่ทำอะไรเลย
แล้วพี่กลับมายังไงพี่ฮิวตัวเองยังไง
แล้วพี่ก็ไปเดินทางของพี่ไปดูนู่นดูนี่ เสร็จแล้วพอ2 ปีกลับมาร้านค้ามาหาแล้ว มากันเต็มเลย ตื่นเถิดตื่นได้แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ตื่นพวกผมจะโดนกินหมดแล้ว
พี่ยังคุยกับพ่ออยู่ไหม
คุย ทุกที
แปลว่าอย่างที่เปิด เอ็มสเฟียร์ เนี่ยบอกพ่อไหมพ่อจ๋า
บอกหนูไม่ไหวแล้วจะบ้าแล้ว คุยแบบเปลี่ยนราคาทุกวันจะบ้าแล้วพ่อหนูไม่ไหวแล้วจะตายแล้วหนูไม่เอาแล้ว
พี่พอใจกับ เอ็มสเฟียร์ ไหม
พี่ว่ามันเกินคาดนะ
อืม
คือ เอ็มสเฟียร์ ไม่ได้ทำง่ายเลยนะ โคตรยากเลยนะ
อืม
เพราะตึกมันรูปร่างที่ดินมันไม่สี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ off จากสถานีแล้วมันเป็นอะไรที่คนคิดว่ามันเป็นส่วนเกิน
อืม
เราก็ ไม่มีใครเห็นด้วยกับพี่เลยนะในการทำโปรเจกต์นี้เขาบอกเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งเอ็มคอเทียก็เป็นไปไม่ได้เพราะที่มันสองแปลง
อืม
มันแยกจากกันนะตึกนั้นนะ
ใช่
ก็ไม่มีใครบอกว่ามีใครไปกับพี่พี่ชายพี่ก็ไม่ไปกับพี่ ทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ก็มี partner พี่บอกอ่ะผมเชื่อมือคุณแอล คุณแอลทำมาตั้งแต่ เอ็มพอเรียมแต่ IMF เป็นอันเดียวที่มันรอดมาได้ตอนนั้นนี่แบงค์เบิ้งก็อยู่แล้วว่าล้มกันหมดเพราะว่าค่าเงินบาทมันตก แต่มาเอ็มเรียมมันดีอะ Every crisis has the opportunity
ทุกวิกฤตมีโอกาสมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าเคยได้ยินพี่พูดมาครั้งหนึ่งแต่เราไม่ค่อยได้ยินในสื่อมากนัก คือพี่ก็มีความรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยควรจะมีบ่อน
พี่เห็นเมืองมาหลายเมือง ที่ต้องการ tourist ประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราส่งออกเยอะมาก นะส่งออกตั้งแต่เสื้อผ้า จิวเวลรี่ agriculture รถยนต์เราเป็นดีทรอยต์เราเป็นทุกอย่าง ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วตั้งแต่จีนเปิดประเทศ ของจีนมันถูกมากยังไงคุณก็มีทางสู้จีนได้ และเวียดนามก็มาแรงมากพี่ก็เห็นการปรับตัวของสิงคโปร์ สิงคโปร์นี่ติดลบ GDP มาตลอด เพราะอะไรเมืองเขาเล็กคนเขาไม่ socialize คนก็เฉยๆ แล้วคนเขาก็มันก็ bland กฎหมายเยอะแยะไปหมดแต่บ้านมันสวยสะอาดเรียบร้อยแต่ว่า it's no vibe ไม่มี
อืม
social life ไม่มีการแต่งตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้น เขาก็ต้องคิดสิประเทศเขา GDP ติดลบมาตลอด เขาต้องมองเมืองไทยมองฮ่องกง ไม่ก็องฮ่องกงมันโตเอาโตเอาโตเอาก็เพราะเขามี tourist แต่เขาไม่มี tourist เขาก็พยายามจะทำอะไรหลายอย่างที่เรียกว่า artificial attraction
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะเขาก็มี Formula One
อืม
มี Garden by the Bay มี Sentosa แต่สิ่งที่เขาต้องคิดหนักมากคือลีกวนยู
อืม อืม
ลีกวนยูก็รู้ว่าเขาเกลียดการพนันจะตายแล้ว
ใช่
แต่เขาต้องทำเพื่ออะไร เพราะต้องการดึงนักท่องเที่ยว ไม่งั้นมันไปหมดไปมาเก๊าหมดไปออสเตรเลียหมด พ่อพี่ไปเล่นที่เพิร์ธ
อืม
ไปเมลเบิร์นฮ่องกงก็มีอยู่ตรงนั้นมาเก๊ากำลังขยาย
อืม
ถ้าเขาไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น ก็คนก็ไม่มาเพราะคนไทย เที่ยว สิงคโปร์ แอลทำพารากอนเขาเอาโครงการของพารากอนไปดูเลยนะคะเพราะต่อไปนี้คนไทยจะไม่มาซื้อของที่สิงคโปร์แล้ว แล้ววันนี้เราก็ขายชนะสิงคโปร์ทุกร้าน รู้ไหมว่าพารากอนขายอันดับ3ของโลก เพราะตอนโควิด
เหรอ
yes ที่1คือเซี่ยงไฮ้
เออ
ที่2คือเซี่ยงไฮ้ที่3ตกมาเป็นพารากอนเป็นไปได้ยังไง
เออ
ก็เพราะคนไทยเขาซื้อไงคะ
อืม
ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องคาสิโนต่อ พอพี่เห็นอย่างนี้ปุ๊บพี่ก็รู้ว่าลีกวนยูไม่ได้อยากจะมี แต่จะทำยังไงล่ะถ้าไม่ทำประเทศก็ไม่มีคนมาเที่ยวฮ่องกงก็เอาไปหมดมาเก๊าเอาไปหมด ไปออสเตรเลียปีนังเกนติ้งก็มีเกนติ้งมีนะคะเขมรก็มี
อืม อืม
พม่าก็มีลาวก็มีแล้วใครไปเที่ยวก็คนไทยนั่นแหละ
อืม อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่คนไทยนะคนอินเดียด้วย
อืม
อินเดียเต็มเลยนะคะ มาเลเซียก็มี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่า คนจีนเนี่ยชอบเล่นที่สุด ตอนนั้นไปเล่นที่ลาสเวกัส แต่ว่า มันไกลอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะก็เรื่องอะไรเมืองจีนเอามาแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเก๊าทำเป็นมาเก๊าไอ้โคไทสตริป
อืม
ไอ้พวกนี้ก็ฉลาดพอเพราะพวกวินพวกอะไรพวกนี้เขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเขาอยู่ลาสเวกัสใครจะไป
อืมมาตรงนี้ดีกว่า
แล้วคน ก็มาตรงนี้เขาก็เลยขายธุรกิจที่นั่นแล้วก็มาลงที่นี่ ปรากฏว่ามาเก๊าก็เลยใหญ่มาก เป็นอะไรที่ใหญ่มากและกำไรมากแม้กระทั่ง มารีนาเบย์แซนด์ลาสเวกัสแซนด์ขายทิ้งให้เงินเป็นแสนแสนล้านเพื่อจะมาลงทุนที่มารีนาเบย์แซนด์แล้วก็อันที่มาเก๊า
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันดึงใคร ก็คือดึงคนจีนที่เขาเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราว เล่นกันเรื่องราวคือเล่นเป็นแบบอาชีพเลยคือเล่นเล่นเพื่อรวยอะ
อืม อืม
แต่เล่นเพื่อรวยคือมันก็ต้องเผื่อเสียใช่ไหมคะ
อืม
แต่นั่นแหละมันไม่ใช่ทุกอย่างเพราะพี่ไปลาสเวกัสไปดูตั้งแต่วินทำมิราจวินทำ Treasure Island ทำเบลาจิโอทำแล้วก็มาทำวิน เบลาจิโอสวยมาก มันมีคาสิโนแค่ที่นี่ที่เหลือเป็นร้านอาหารเป็นช้อปปิ้งเป็นชนงชาแนลเพราะอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ว่า
อืม
มันดึงโอ โชโออยู่นึกไหมเพราะเมื่อก่อนนี้เราไปลอนดอนไปดู
อืม
theater
อืม
ถ้าใครจะมีเงินมาทำถ้าไม่ใช่คาสิโน
ครับ อืม
นั่นคือส่วนประกอบ ประเทศไทยก็ฉลาดมากที่บอกว่าให้มีคาสิโนแค่ 10% แต่มีพื้นที่ 100% เพราะฉะนั้น another 90% you should make use of it
อืม
ถ้าทำยังไงให้คนไทยมีกฎเกณฑ์ว่าอยากเข้าไปเล่น ก็ง่ายทีเดียวก็ดูแบบสิงคโปร์สิ ถ้าคนไทยจะเข้าไปเล่นอยู่ก็ต้องมีเงินเท่านี้
อืม
ถ้าให้แท็กซี่ไม่ต้องให้เข้า ไม่ได้เดี๋ยวหมดตัว
อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องมาดูบัญชีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวว่าเงินมายังไงเข้าออกยังไง
อืม อืม
ไม่ใช่ grey money
อืม
เขาจะมี KYC อะไรของเขา พี่ก็เลยคิดว่ากฎเกณฑ์เขากำลังทำอยู่ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีคาสิโนพี่ก็ขำดีนะ เพราะรอบตัวเรามีหมดแล้ว
อืม
พี่ไปไอ้นั่นมาสามเหลี่ยมทองคำอะ
อืม
ตลกมากเลยไปอยู่บ้านไอ้ไปของบิลเบนสลีย์อะ ของเราก็แบบเป็น Four Seasons
อืม
ข้างๆกระต๊อบเลยค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งอย่างกับราชวัง ไอ้ก็งงข้ามแม่น้ำแบบปิ๊บเดียวเนี่ยอีกฝั่งเป็นราชวังฝั่งเราเป็นกระต๊อบ
อันนั้นก็เป็นบ่อนพี่
ก็ใช่สิแต่ว่าใครไปเล่นล่ะ
เออก็คนไทย
แล้วทำไมไม่เอาบ่อนมาไว้ตรงนี้ทำไมเอาไปให้เขา ม
เออั
นตลกไหมล่ะ
เออพี่คิดว่ามันติดอะไรอยู่ตอนนี้
อาจจะเป็นเรียกว่าสังคมไทยยังไม่ยอมรับในตอนนั้นตอนนั้นณตอนนั้นณตอนนั้นณตอนนั้น
ทั้งที่ทั้ง อ่า อืม
แต่ตอนนี้พี่ถามนักธุรกิจกับจะทุกคน It's about time แล้วเพราะเรามันถึงจนมุมแล้วว่าเรา ถ้าเราไม่ได้ tourist เราตายถึงตายเลยนะคะ
อืม
เพราะตอนนี้กำลังซื้อเมืองไทยตั้งแต่เกิดโควิดมา
อืม
ถามว่าใครรวยขึ้นบ้างน้องรวยขึ้นบ้างไหม จะรวยได้ไง3 ปีต้องเลี้ยงน้องๆกี่คน
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่ถูกตัดโบนัสให้ไหมไม่มีจะฉายทีวีก็ไม่ได้ใครจะดูก็อยู่ได้อยู่บ้านดูได้แต่ว่าของพี่ก็ถูกปิดไปเพราะว่ามันต้องปิด
อืม
เสียหายไปเท่าไหร่ เกือบหมื่นล้าน หายไปเฉยๆหมื่นล้าน
หมื่นล้านเหรอของ
Oh yes
The Mall Group
Oh yes
ถ้า The Mall Group จะได้มีโอกาสทำคาสิโนพี่กะจะทำที่ไหน
คาสิโนเป็นเรื่องใหม่ มากจะถามว่าพี่ เชียร์ไหม ก็พี่อยู่กับเขามาตั้งนานแล้วอยู่กับพ่อมาตั้งนานแล้วก็รู้ว่าพ่อไปเล่นเนี่ย สร้างทัชมาฮาลได้
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าดีนะจ๊ะแต่มันต้องมีคำว่ามันคือนักท่องเที่ยว เราต้องดึงนักท่องเที่ยวให้ได้เพราะถ้าเราไม่มีตัวนักท่องเที่ยวเราเสร็จ ที่คนที่มีเงินเนี่ยมันมีเยอะ ที่ชอบเล่นการพนันเยอะมาก
อืม พี่แอ๊วพูดมาบอกว่าอยากให้มันเปิดถึงเช้าเนี่ยพี่อยากให้อะไรเกิดขึ้นกับ บ้านเราเกี่ยวกับเรื่องนี้
อะล่ะ ตอนนี้เรามีหนี้เสียเยอะมาก นะ คนเรานี่ทำงานรอบเดียวไม่พอ ต้องทำงานถึง3กะ เพราะกะแรกจะกะกลางวันกะกลางคืนหรือกะตอนเช้า แท็กซี่จะขับกลางวันก็ขับไม่ไหวเพราะรถมันติด ใช่ไหมแล้วที่เที่ยวก็ปิดพร้อมกันเวลาตี 2ทำไมเราไม่ทำให้เป็นเหมือนดองแดมุน
อืม
ตี 3ยังซื้อของอยู่เลย
อืม
ทำไมเราไม่ทำตัวเราให้เป็นเหมือน Hub of Aviation
อืม
ก็คือที่ดูไบตี 3ยังซื้อโรเล็กกันอยู่เลยอะ
เออ
แล้วมันต้องมีเหมือนในเมื่อแต่นี้เครื่องบินก็บินลงมาก็ตี 5แล้วก็จะออกก็ตี
อืม
5ก็มาใช้ชีวิตทำให้เป็นเมืองหลับไหลพี่เลยตั้ง M District เนี่ยให้เป็นอะไรที่เป็นอันแรกเป็น role model ว่าให้รู้ว่า ฉันอยู่สุขุมวิท ชีวิตตั้งแต่เช้าคุณมาออกกำลังมามีสวนเบญจ
อืม
ตี 5ออกกำลัง นะมาจากไหนไม่รู้ละแต่เขาอาจจะมาจากเครื่องบินอ่ะไม่อยากนอน ตี 5เสร็จ6 โมงเช้ามากินกาแฟเอาเข้าไปเสร็จไปทำงานไปประชุมประชุมเสร็จออกมาเอาบ่ายๆเกิดอยากจะนวดก็ไปนวดพอตอนเย็นเอา sunset drink เสร็จแล้วก็ไปกินไปเที่ยวบาร์นิดหน่อยแล้วก็รอดูคอนเสิร์ต
อืม
คอนเสิร์ตที่ไปดูโรงหนังเรื่องคุณ
อืม
พอคอนเสิร์ตกลับมาอ้าวก็ไปเต้นระบำต่อ
อืม
เต้นระบำเอาถึงตี 4อ้าวตี 4 อยากกินก็ลงมากินได้อีก
อยากกิน เออ
แล้วไม่ก็ออกไปวิ่งต่อแล้วไม่ก็รอเครื่องบินกลับ
เออ เออ
มันก็ได้ทั้งคืนไหมล่ะดูไบฉลาดมาก
เออ อืม
ดูไบเนี่ยลงตอนตี 3ถึงตี 5ประจำเพื่อให้คนมันต้องพักเจ้าของนครดูไบโคตรฉลาด
อืม
สามารถจะเปลี่ยนประเทศที่เป็นแค่ทะเลทราย ตอนนี้ไม่มีที่ private jet จอดแล้วจ้ะ ทุกคนรวยหมด
อืม
Lamborghini Ferrari สีทองหมดเลยร้านอาหารเลิศหมดเขามีคนประชากรแค่2 ล้าน2 ล้านคนแต่คนที่อยู่ที่เขานี่คือไม่เสียภาษี
อืม
คนเก่งๆก็ไปทำงานที่เขาได้เต็มเขาก็ได้คนเก่งเขาไปทำงาน
อืม
ก็เลยกลายไปว่าประเทศดูไบนี่เจริญเร็วมาก
อืม
คนที่นั่นก็เลิศหมดเสร็จแล้วเงินก็เข้าตอนแรกจะล้มละลายนะคะเพราะลงทุนเยอะเกินไปแต่ตอนนี้ไม่แล้ว
อืม
แล้วดูไบกำลังจะมี วิน กำลังจะไปเปิดคาสิโนที่นั่นใหญ่มากอ้าวแล้วเขาเป็นอิสระแล้วเขาเปิดได้ยังไงเขาต้องการ
อืม
tourist ไหมคนยุโรปก็ไปเที่ยวเขาแล้วทำไมประเทศไทยมีไม่ได้
อืม
ที่ประเทศไทยมีสนามม้า มีลอตเตอรี่
อืม
ถามว่าสนามม้าไม่ได้แปลว่าคาสิโนหรอคะ
โอ้
ฮะ แล้วมีมาตั้งนานแล้วด้วย
อืม same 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 same
แล้วทำไมอ่ะ ก็ใช่สิก็พ่อพี่ไปเล่นทุกอาทิตย์อ่ะ แล้วเล่นสนามม้าทุกอาทิตย์ทำไมประเทศเราก็มีบ่อนเต็มไปหมด
อืม
ทำให้มันถูกต้องสิให้ออกมาให้เห็นสิเก็บภาษีสิแล้วก็ให้คนมันได้ประโยชน์ที่พี่ขอร้องว่าถ้าจะเปิดเนี่ยต้องได้ประโยชน์กับคนไทย
อืม ครับ อืม อืม อืม
ถ้าไปเปิดแยกเหมือนเกนติ้งเขาจะด้วยแค่นั้นเองเขาจะรวยแค่นั้นแต่คนที่เหลือเราได้อะไร
อืม อืม
มันต้องกระจายคนไปอยู่ในคนที่อื่นอย่าง MBS เนี่ยเปิดแล้ว มันไปได้หมดเลย นะในเมืองก็ได้ออร์ชาร์ดก็ได้ทุกอย่างได้หมดคุณต้องรู้ว่าถ้าคุณทำนี้คุณต้องอย่าเสียของคือทำตัวนี้เพื่อให้มันมี value added
ครับ
ไปเรื่องของการขายของไปเรื่องการใช้เงินไปช่วย SME ไปช่วยหลายๆอย่างไปเรื่อง
อืม
service ไม่ใช่คุณไปเปิดแล้วรวยคนเดียวมันไม่ได้
อืม อืม
พี่คิดนะที่อื่นเขาเป็นคลัสเตอร์
อืม
มันมีที่เราไปลาสเวกัสมันจะมี Strip นึกออกไหม
อืม
มี Strip อ่ะที่เป็นเก่าๆแล้วก็จะมีมันจะมีแต่ละรสชาติแบบพัดพง
ครับ อืม
เขาเรียกว่า Red District
อืม
ไปถึงทั้งแบบ High End
ครับ
เราก็มีทุกอย่างสิ
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องมีทุกอย่างเพราะเราคือต้มยำกุ้ง
อืม
พี่สงสารตอนนี้คือหนึ่งคนรุ่นใหม่ นะพี่ไม่มีลูกนะ แต่พี่รู้ว่าตอนเล็กๆเนี่ยพี่ลำบากขนาดไหนไอ้ไม่อยากจะกลับไปมีชีวิตนั้นอยู่แล้ว
อืม
สงสารคนรุ่นใหม่จะทำอะไร AI คิดให้หมด นะจะใครมันจะมั่งแปลไม่ต้องหรอก แต่อะไรล่ะที่ต้องทำคือทำไงให้องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ย เขามีที่ค้าขายพี่สร้างศูนย์การค้าขึ้นมาพี่บอกได้เลยว่าพี่ไม่ได้สร้างศูนย์การค้าให้ตระกูลอัมพุช no it not belong to me it belong to the country พี่ได้ที่ดินแปลงที่สวยมากอย่างพารากอน ไม่มีทางที่ใครจะมาล้มได้ ไม่มีอีก10ชาติแต่คนที่ค้าขายที่นั่นดีหมด แต่เป็นฝรั่งซะส่วนเยอะ แล้วพี่ก็เริ่มมาทำเอ็มสเฟียร์เห็นไหมฮะร้านข้างล่างเป็นอาหารทั้งนั้นเลยเป็นมือใหม่ทั้งนั้นเลย
อืม
ซึ่งพี่ให้โอกาสเขาเขาขายดีมากพี่ happy มาก
อืม
พี่บอกเฮ้ยถ้าจะสร้างศูนย์ค้าอันหนึ่งชื่อแบงคอกมอลล์
อืม
พี่ใช้ชื่อว่าแบงคอกมอลล์เขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องชื่อแบงคอกเขาบอกเหมือนดูไบมอลล์ ดูไบมอลล์คือทุกอย่างดูไบพี่อยากอ่ะถ้าจะทำแบงคอก
อืม
รสชาติฉันจะคืออะไร รสชาติฉันคือจะมีทุกอย่างเขาเรียกเหมือนต้มยำกุ้ง
อืม
คือยำใหญ่อะไรฉันมีหมด
อันนี้คือตรงบางนาเนาะ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่มีล้านตารางเมตร
เปิดปีไหนครับ
ก็เปิดประมาณปี26อันนี้แหละจะมีทุกอย่าง ทุกอย่างที่ทำให้คนมาค้าขายที่จะมี SME ไม่ต่ำกว่า 7,000 ราย
อืม
แล้วค้าขายเนี่ยหิ้วกระเป๋ามาเลย แล้วก็สามารถจะขายต่างประเทศได้ไปคุยกับ Lazada Lazada Shopee เข้ามาได้เลยเพราะคนเหล่านี้พี่บอกเลยนะถ้าผลิตสู้เขาไม่ได้
อืม
เขาอย่าผลิตสิ เป็น trader ไปที่ค่ะ
อืม
เหมือนฮ่องกง นี่เมื่อเราผลิตสู้เขาไม่ได้ค่าแรงสูง
อืม
ก็เปลี่ยนเป็น trader สิ trader ก็กินเปอร์เซ็นต์ได้นี่นะก็รวยได้
อืม
โอ้โห คนมาแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเวทีคอนเทนเทเลอร์พี่ สุดยอดอะเรียกว่าไม่มีอีกแล้วอะพี่ก็งงอะ
อืม เออ
มีปอมปอมมีอะไรเต็มไปหมดชุมากวนม้ากวนรถตั้งแต่อะไรมาตอนนี้มันจะใหญ่กว่านั้นอีก
อืม
I gonna have the longest ever parade in Asia.
พาเหรดที่ยาวที่สุดในเอเชีย
Yes เพราะอะไร เพราะพี่มี trailer เต็มไปหมดเลย
อืม
อ้าวน้องมาช่วยพี่คันหนึ่ง
อืมแล้วชัวร์ไป
อ่ะ วูดดี้มา ซึ่งมันน่าสนใจมากคือ Food Fashion Festival Music Entertainment Art Culture Book Sport
ซิเวล โอ้อยู่จำได้หมดเลยนะเนี่ย
อ่ะก็ต้องจำได้สิ
โอ้ความจำเป็นเลิศมากพี่แอล
ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
นั่นมันไม่ใช่เฉพาะแค่ LGBTQ
เออมันคือความรักของทุกคน
มันคือใครก็ได้ Yes
มันเป็นการฉลองความรักของทุกคนผมรู้สึกว่าพอมาถึงจุดจุดห่นึ่งนะ
ใช่ ใช
มันไม่ใช่แค่ LGBTQ แล้วพี่
ไม่ใช
มันคือ
่ Pride of Thainess
เออ
Pride of Thainess คือหนึ่งเรารักกัน เราต้องเป็น unity ให้ได้จะเป็นสีม่วงสีเหลืองสีเขียวช่างมันเพราะเรามีกีฬาสีพอแล้ว
อืม
พอแล้วพอกันทีแล้ว ถ้าคุณทำงานที่ประเทศไทย คุณต้องทำให้ประเทศชาติเห็นว่า ประเทศเราถึงแม้จะเป็นคู่แข่งกัน
อืม
พี่เชิญทุกห้างนะคะ
อืม
ผ่านใครพี่ก็เอาหมดอ่ะ
เออ
ก็มารวมกันรวมพลังกัน
ครับ
ยิ่งตีฆ้องกันเข้าไป คนมันก็มาเที่ยวใช่ไหม
แล้วมันจะเริ่มกี่โมงพี่แอล
4 โมงแต่ 3:30เนี่ยจะเริ่มถ้ามันไม่ฝนไม่ตกนะ
4 โมงเย็น เคลื่อนตัวจากตรงสนามศุภป่ะ
สุพัชราไสยใช่
สนามศุภ
สนามศุภแล้วก็ออกมาแล้วก็ผ่าน MBK แล้วก็ผ่านสยามแล้วก็ปิดถนนหนึ่งเส้นไปตามสุขุมวิทไปลงที่M District
แล้วจะอยู่ฝั่งซ้าย
ก็อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็จอดแล้วก็ลง
แล้วก็ยาวเลย เขาจะเปิด28เหรอพี่
เปิด28
เออ
เพราะว่าพี่ต้องการเขาเปิด28เป็นวันศุกร์
อืม
แล้วพี่ก็จัดงานปาร์ตี้วันเสาร์แล้วพี่จะต่อด้วย after party วันอาทิตย์
อืม
คนมันมาตั้งเยอะแล้วจะปล่อยเขากลับบ้านได้ยังไงอ่ะ
อืม
มันก็แต่งตัวกันมาแล้วว่ามันก็ต้องไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
ครับ
พี่ก็มีเปิด2หอเปิด UOB Live อันใหญ่ แต่ขอที่เขาฟรี คนละ trailer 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 trailer
มันก็จะยาวมากประมาณกี่โลอะขบวนคาบาเรตเนี่ย
ที่เดินนี่6 กิโลแต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก500หรือ 300เมตร
6 กิโล 500 เมตร ก็ถือว่ายาวแล้วนะ
ก็ยาวสิ
ยาวแล้วนะพี่ เอางี้ดีกว่านะครับ ใครที่ดูแล้วสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนนี้นะครับ ไม่ต้องคิดว่าคุณจะต้องเป็นเจ้าใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดใต้จอในขณะนี้แล้วลองติดต่อไปที่ The Mall Group ดูนะครับ
คือถ้าบอกพี่ทำคือทำจริงแล้วไม่ได้ทำธรรมดา ถ้าขาดทุนก็ลงเงินเอง
ผมรู้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ผมบอกเลยนะว่าเคล็ดลับที่ทำให้ผู้หญิงนี้ประสบความสำเร็จเท่าที่ฟังมาเนี่ย เป็นคนที่กล้าคิด กล้าทำ และกล้าขอ เพราะถ้ายูไม่ขอ ยูก็จะไม่มีวันรู้ว่ายูจะได้หรือไม่ได้ ดูแล้วนะครับ รู้สึกยังไง คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทุกคน ไม่ใช่วูดดี้กับแอลคุยกันอยู่2คน แต่ว่าทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ คอมเมนต์มานะครับ ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเด็นไหน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์ไปด้วยกัน
นี่แต่พี่ขอชมหน่อยได้ไหม
ครับ
ยูหล่อมากเลยวันนี้
โอ้พี่ขอบคุณมาก
<laughs> หล่อมากเลยพี่แบบโอ้โห
ไม่ค่อยมีคนชมเลยหลังๆนี่แบบว่าพี่แอลชมนี่ผมรู้สึกแบบว่า
จริงๆเฮ้ยหล่อ หล่อมากเลยหน้าตาหล่อมาก
ผมดีใจก็อย่างที่บอกถ้าผมไม่เป็นเกย์เราก็คงได้เป็นแฟนกัน
ว้ายแก่แล้วพี่แก่แล้ว
<laughs>